เรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะวันนี้เรามี ข่าวสารนะคะเรื่องแรกเลยที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดกับเด็กสตรีนะคะผู้ถูกกระทำความรุนแรงพบว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบร้ายแรงแล้วก็เสี่ยงเป็นโรคจิตเวช3เท่าเลยนะคะทำร้ายตัวเอง4เท่าแล้วก็ติดสารเสพติดอีก 2.9 เท่านะคะเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยกันดูแลแก้ไขในเรื่องของสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ฟังซึ่ง ในเรื่องนี้ค่ะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการร่วมประชุมกันกับทางคณะกรรมาธิการการกฎหมายค่ะการยุติและก็สิทธิมนุษยการยุติธรรมนะคะแล้วก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนางสาวศรียาดาปาลิมาพันธ์ค่ะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการนางสาวศศินันท์ธรรมนิธินันท์ค่ะรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่1เพื่อที่จะหารือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นกับเด็กสตรีและผู้ถูกกระทำความรุนแรงทางเพศและบุคคลในครอบครัวโดยได้มีการเน้นย้ำนะคะว่าความรุนแรงในครอบครัวการล่วงละเมิดทางเพศและผลกระทบทางสุขภาพจิตนะคะที่เกิดขึ้นกับเด็กแล้วก็สตรีต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงเลยค่ะคุณผู้ฟังเนื่องจากทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงมีโอกาสที่จะเป็นจิตเวชนะคะเป็นโรคจิตเวชถึง3เท่าเลยทีเดียวการทำร้ายตัวเอง4เท่าการติดสารเสพติด 2.9 เท่าและมีภาวะความเครียดหลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจถึง 8.2 เท่าค่ะจากข้อมูลของศูนย์พึ่งได้ซึ่งทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็พบนะคะว่า ในปี 2566 ค่ะมีผู้เข้ารับบริการกว่า 12,500 รายเลยทีเดียวค่ะโดย48%เป็นกรณีความรุนแรงทางร่างกาย27%เป็นความรุนแรงทางเพศและ18%เป็นความรุนแรงทางจิตใจโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการมุ่งมั่นแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นระบบค่ะแล้วก็สอดรับกับหลักการขององค์การอนามัยโลกผ่านระบบ บริการและก็มาตรการต่างๆทั้งนี้นะคะในการร่วมประชุมคณะกรรมาธิการนะคะทางด้านของท่านสุเทพขออภัยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ได้มีโอกาสเล่าให้ฟังถึงการร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลก็คือศาสตราจารย์โจนาธานพี เชฟเพิร์ตนะคะผู้ที่ริเริ่มแล้วก็พัฒนา Cardiff Model ค่ะนวัตกรรมด้านสาธารณสุขที่มุ่งลดความรุนแรงนะคะในชุมชนผ่านการบูรณาการข้อมูลเหตุการณ์ความรุนแรงจากโรงพยาบาลฝ่ายและก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่ช่วยลดการสูญเสียชีวิตสร้างความปลอดภัยกับสังคมจนกลายเป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้วก็นำไปใช้ในหลายประเทศเพราะจากข้อมูลเนี่ยจะพบว่าข้อมูลความรุนแรงของตำรวจนะคะ จะไม่ครบถ้วนเท่ากับของโรงพยาบาลดังนั้นเนี่ยทางกรรมาธิการค่ะตามไปดูในเรื่องของต้นเหตุในชุมชนหมู่บ้านครอบครัวได้ก็จะช่วยลดในเรื่องของความรุนแรงได้จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังในเรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นกันได้ทั่วไปแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่พบเห็นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือสตรีผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงนะคะให้แจ้งนะคะแจ้งไปยังผู้นำผู้ที่เกี่ยวข้องคุณผู้ฟังช่วยกันสอดส่องดูแลอย่าเห็นแล้วคิดว่าเป็นปัญหาของครอบครัวไม่อยากไปยุ่งนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่า อย่าคิดแค่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวไม่อยากไปยุ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันในเรื่องของความรุนแรงเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลยนะคะต่อให้เป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ไหนก็ตามฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นต้องช่วยกันนะคะในการที่จะ ปกป้องนะคะคุ้มครองนะคะอย่างน้อยเนี่ยไม่กล้าเข้าไปช่วยก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะช่วยกันดูนะคะแล้วก็ไปช่วยเหลือนะคะสำหรับเด็กและสตรีที่อาจจะถูกกระทำความรุนแรงนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ